สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ ผมเอบ้านสวนนะครับ กับช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel นะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตไข่เป็ดนะครับผม ผ่านไป 1 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ เป็ดไข่ที่ว่าผมเลี้ยงไว้ เป็นเป็ดตัวเมีย 14 ตัวครับ ตอนนี้มันตายไป 2 ตัวครับ เหลือ 12 ครับ มื้อนี้ผ่านไป 1 เดือน ก็เริ่มสิมีไข่แบบว่าไข่หมดทุกตัวนะครับ ไข่ครบหมดทุกตัวครับนี่ มี 12 หน่วยครับผม เพิ่งไปเก็บมาหมาดๆเลย ตอนนี้ก็เวลา 6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับผม 6 โมงเช้า เพิ่งไปเก็บไข่มานะครับผม ไข่ก็จะขนาดบ่เท่ากันนะครับ จะมีไข่น้อยไข่ใหญ่แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเป็ดนะครับผม มื้อวานให้กินข้าวอิ่มแฮงนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เฮาก็มีฮำเป็นของเจ้าของโดยที่ว่าบ่ต้องซื้อนะครับผม เพราะว่าเฮามีเครื่องสีข้าวนะครับ ขนาดใช้ในครัวเรือนนะครับ เครื่องสีข้าวน้อย ตอนนี้มีไข่กินแบบเต็มที่แล้วครับผม ไข่มื้อละ 8 หน่วย 9 หน่วย 10 หน่วย มื้อวานนี้ 10 มื้อนี้ 12 ครับผม เต็มที่เลยมื้อนี้ เป็ดไข่ เป็ดตัวเมีย 12 ตัว มื้อนี้ไข่เยอะที่สุดนะครับผม ทำสถิติเลยมื้อนี้ไข่เบิดทุกตัวนะครับ ผมดีใจหลายนะครับผม แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ <coughs> ผมก็สิได้เฮ็ดไข่เค็มนะครับผม ผมอาจจะบ่ได้ขายแบบเป็นไข่สด แผงละเท่านั้นเท่านี้อาจจะบ่ได้ขาย เพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงแบบว่าหลายโตเนาะ บ่ได้เลี้ยงเป็นร้อยๆ โต ถ้าแม่นผมขายเป็นว่าแผงละเท่านั้นเท่านี้ก็ 2-3 มื้อ 4 มื้อจั่งสิได้เต็มแผงเนาะครับเนาะ บางมื้อก็ไข่น้อย บางมื้อก็ไข่หลายเนาะ ถ้าเฮาขายเป็นไข่สดมันก็อาจจะ <coughs> บ่คุ้มค่าปานใดครับ เฮาต้องมาแปรรูปนะครับ อาจสิเฮ็ดเป็นไข่เค็มนะครับ จากแผงละ 100 บาทก็อาจจะเป็นแผงละได้หลายกว่านั้นนะครับผม อาจจะได้หลายกว่านั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าขายสดนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงแบบเป็นระบบฟาร์มเนาะ เฮาเลี้ยงแค่เก้าตัว 10 ตัว พอได้เป็นอาหารนะครับ <coughs> พอได้เป็นกับข้าวในครัวเรือนเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นการแปรรูปก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะครับพี่น้องครับ นี่ เก็บมาใหม่ๆเลย ยังไอ้หน่วยที่มันดำๆมันเปื้อนขี้ตมเปื้อนขี้โคลนนะครับ มันไข่อยู่ข้างนอก ไข่ทางนอกคอก แต่ว่าไอ้หน่วยที่มันขาวๆนี่มันไข่อยู่ข้างในในคอกครับ มันไข่ใส่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ <coughs> ไข่ใส่เฟือง ไข่ใส่ตะกร้า ส่วนตัวนี้มันไข่ข้างนอก มันเปื้อนขี้ กองขี้มันอยู่ข้างนอกนะครับ นี่อันนี้จะหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ นี่สงสัยจะเป็นไข่ที่มันเริ่มไข่ใหม่นะครับผม นี่ละมั้งนี่ที่มันเริ่มไข่ใหม่นี่สองหน่วย แต่ก่อนมันไข่บ่ถึง 12 จักเถื่อ เต็มที่ก็อยู่แค่ 10 หน่วยนะครับ <coughs> มีมื้อนี้ไข่แหน่ เป็ด 12 ตัวไข่ 12 หน่วยเลย ดีใจแฮงครับผม ถ้ามันไข่จั่งซี้ซุมื้อแหน่ก็ไคเนาะ ไข่จั่งซี้ซุมื้อนี่ผมว่าสุดยอดเลย ได้กับข้าวกินทุกมื้อนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel นะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ